ใบไหนจริงใบไหนปลอมโอ๊ยเครียดเหมือนมาก สวัสดีค่ะเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนีอีกแล้วนะคะ ทุกคนเรียกร้องหนักมาก เทียบกระเป๋าพี่แนนค่ะเทียบกระเป๋าพี่แนนเทียบกระเป๋ารอบนี้นะคะดิฉันก็นำรุ่นฮิตติดชาร์ต top 10 นะคะนั่นก็คือแบรนด์กุชชี่ ชื่อรุ่นว่ามามอนนั่นเองนะคะอ่ะแต่ก่อนจะไปเทียบกระเป๋าแนนขอเล่าประวัติกุชชี่ก่อนนะคะ คือคุณกุชชี่เนี่ยเดิมแล้วครอบครัวเขาเนี่ยเป็นช่างเย็บเครื่องหนัก แต่คือนางไม่ชอบเขาบอกว่าขอออกจากครอบครัวเพื่อไปตามหาความฝันนางก็ไปที่ประเทศอังกฤษ คุณกุชชี่พอมาอยู่อังกฤษใช่ไหมเขาก็มาตามหาความฝันเขาก็ลองมาทำอาชีพนู้นอาชีพนี้อาชีพนั้นล้างจานก็ทำนะ แล้วก็มาทำเป็น bellboy ทีนี้เขาเห็นคนแบบถือกระเป๋าใบนู้นใบนี้ใบนั้นแบบว่าหลากหลายดีไซน์เยอะมาก แล้วคุณกุชชี่นะคะก็หลงรักรูปแบบของกระเป๋าไปโดยที่ไม่รู้ตัวเลยค่ะ เขาก็เลยกลับไปที่บ้านเกิดที่อิตาลี พอกลับไปแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็ไปร่วมทำงานกับคุณฟาซิเจ้าของแบรนด์ที่ผลิตกระเป๋าเดินทางแบรนด์โทนี่นั่นเองจ้า เวลาล่วงเลยผ่านไปนะคะ คุณกุชชี่เนี่ยเขาก็แบบฝึกฝนนะ เขาก็เลยออกมาเปิดเป็นแบรนด์ของตัวเองนั่นเองค่ะ ตอนนั้นคือเป็นที่นิยมหนักมากเทแห่มาซื้อเนี่ยของกุชชี่กุชชี่เท่านั้นเลยนะ ผ่านไปเรื่อยๆนะคะทุกคน กิจการเครื่องหนังของนางเนี่ยก็คือไม่ได้แบบราบรื่นขนาดนั้นก็มีแบบการติดขัดนู่นนี่นั่นบ้าง คือพอมันเกิดภาวะเศรษฐกิจคือทุกคนมันก็ต้องดิ้นรนทีนี้แล้วคุณกุชชี่ก็เลยได้เกิดกระเป๋าขึ้นมานั่นเองค่ะ ไปเอาเยื่อไผ่ญี่ปุ่นเนี่ยมาลองประดิษฐ์เป็นกระเป๋าขึ้นมานะคะ นั่นก็คือกระเป๋าใบนี้นั่นเองใบแรกที่เกิดขึ้นนะคะ พอเขาทำมาเป็นกระเป๋าใช่ไหมเขาก็รีบไปจดสิทธิบัตรเลยแล้วก็ขายดิบขายดีมากเลยนั่นก็เป็น signature อย่างหนึ่งนะคะ ของแบรนด์กุชชี่นั่นเอง ก็ขายดิบขายดีขายโอ้โหมีหลากหลายสไตล์ไปหมดเลยนะคะ แล้วก็คือแบบดังๆแบบฉุดไม่อยู่ใครๆก็ต้องรู้จักแบรนด์กุชชี่แต่ว่าวันหนึ่งแล้วเนี่ยรูปแบบดีไซน์อ่ะมันก็ไม่ทันสมัย จนกระทั่งยอดขายแบบน้อยลงมากเป็นหนี้หลายพันล้านมากเลยนะคะ แต่แล้วเนี่ยพอเขาเปลี่ยนดีไซเนอร์ rebrand ใหม่หมด คือเดิมเนี่ยโลโก้มันจะเป็นแบบนี้ แต่พอเขา rebrand ปุ๊บโลโก้ก็เป็นเหมือนตามหน้ากระเป๋านี้เลยอ่ะคือเปลี่ยนทุกอย่างให้มันดูทันสมัยขึ้นมาก ตัว G 2 อันซ้อนกันเนี่ยเขาเปรียบได้เหมือนแบบผู้หญิงที่เซ็กซี่มากๆ คือช็อกเลยอ่ะเพราะปกติแล้วอ่ะตากุชชี่มันจะเป็นอะไรที่มาชนกันเฉยๆใช่ไหมทุกคนแล้วก็เป็นแบบเหมือนตารางตารางตารางไขว้แต่อยู่ดีๆอ่ะตัดทอนเหลือเพียงแค่โลโก้แค่เนี้ยอยู่บนกระเป๋าหนังเรียบแบบเนี้ยคือมันแบบ ดึงดูดทุกคนให้ซื้อหนักมาก เขาก็กลับมาดังพุ่งปี๊ดทะลุยอดฟ้ากันไปเลยค่ะทุกคน ดังถล่มทลายเลยนะคะ ตอนนี้ก็เลยเป็นกระเป๋าที่หลายๆคนใฝ่ฝันอยากจะได้อยากจะมีนะคะ วันนี้น้องแนนก็เลยนำมาเทียบของจริงของปลอมให้ดูค่ะ รุ่น Gucci Marmont นะคะไซส์26 ค่ะ เป็นสีดำคลาสสิกนะคะอะไหล่สีทองนั่นเองค่ะ ใบไหนจริงใบไหนปลอม ให้เวลา3วิ1 2 3เฉลย ใบนี้ใบจริงนะคะ และใบนี้ใบปลอมค่ะ น้องทุ่มเงินกว่า 5 หลักนะคะ ซื้อมาเปรียบเทียบเลยค่ะ เฟ้นมาอันที่เหมือนส่องกระจกแล้วก็ดูไม่ออกแบบ mirror to mirror คือต้องบอกก่อนว่าแนนอะได้ใบนี้มาเป็นมือสองนะคะ แนนได้มาจาก SF Brand Name นะคะ ใครอยากได้ของแท้นะคะ แล้วก็คุณภาพดีสวยอุปกรณ์ครบก็ติดต่อที่ SF Brand Name ได้เลยนะคะอ่ะส่วนใบปลอมนะคะ หลายๆคน inbox มาหาน้องแนนว่าซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนนะคะ ต้องขอโทษจริงๆค่ะ คือแนนไม่ทราบ เพราะแนนฝากเขาซื้อมาอีกทีนึงนะคะ มาเริ่ม อันนี้คือกล่องของแท้ และอันนี้คือกล่องของปลอม ไซส์ผิดกันแล้วนะคะ ไซส์ผิดกันแล้ว ไซส์ผิดไม่พอนะ ถ้าของแท้อะเราทำมืออย่างเงี้ย จะเกิดเสียง แต่อันเนี้ยมองด้วยตาเปล่าเห็นเหมือนเป็นเส้นนะ แต่ทำแล้วอะ มันคือเรียบ มันไม่ได้ปูดนูนขึ้นมาเป็นเส้นๆ แล้วก็ตรงตาโลโก้นะคะ ของปลอมนูน ของจริงไม่นูน ต่างอย่างหนึ่งคือสีกล่อง ก็คือว่าอันนี้สีเนี่ยจะติดเป็นสี off-white ส่วนอันนี้จะเป็นขาวโอโม มาเทียบกันอีกก็คือถุงผ้า อันนี้คือของปลอม และอันนี้คือของจริง โอ้ เฮ้ย คือต้องจ้องอ่ะ ต้องจ้องประมาณใช้ประมาณ50 วิถึงจะเห็นฟอนต์อะไรเงี้ย ของจริงจะบางกว่า ของปลอมจะหนากว่าแบบนิดนึงแต่ว่าเนื้อผ้าคือเหมือนกันเลย ริบบิ้นตรงนี้ก็เหมือนเลย แบบงง ของจริงนะคะ ถุงผ้าที่ได้มาพร้อมกระเป๋าจะเป็นไซส์ใหญ่ ส่วนของปลอมจะได้เป็นไซส์เล็กนะคะ แล้วตรงนี้ก็คือจะเย็บอยู่ตรงข้างล่าง ส่วนอันนี้เขาจะเย็บอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเรามาเทียบตัวกระเป๋ากันต่อดีกว่า มาดูกันที่ภายนอกก่อนนะคะ ไซส์ 26 อ่ะทำมาเท่ากัน 26 เป๊ะ แล้วก็ตรงโลโก้นี้นะคะ สีต่างจากที่ดูด้วยตาเปล่านะ ของแท้อะไหล่เงา ของปลอมอะไหล่ไม่เงา แล้วก็ขนาดตัวอะไหล่อะของปลอมอะจะใหญ่กว่านิดนึง ของแท้เล็กกว่า นี่จุดตรงนี้นะคะ ตรงโลโก้คือต้องบอกก่อนว่าตรงนี้คือเหมือนตัวเชื่อมของเขาอะก็คือจะเป็นสีทองอลามหมดเลยนะคะ แต่ว่าของปลอมอะตัวเชื่อมจะเป็นดำๆเห็นปะแล้วตรงเนี้ยมันไม่ชิดคนอันนี้ต้องสังเกตดีๆนะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตรงปลายเนี้ย ตรงปลายตัว G อ่ะของแท้ จะแหลม มันเป็น G แบบผอมๆอ่ะ แต่ของปลอมอ่ะจะเป็น G แบบมนอ่ะ หัวมันไม่แหลมออกมา เฮ้ยแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะตรงลิ้นตรงเนี้ยของแท้จะเย็บแบบมนสวยส่วนของปลอมอ่ะจะแบบเหมือนกึกกึกกักกักนิดนึงตรงนี้แบบนิดนึงจริงๆอ่ะแล้วก็หนังอ่ะคือแบบ อย่างเงี้ย เฮ้ยเกินไปไหมคือมันเหมือนมากคือหลับตาจับก็คือแบบ อ๋อ เหมือนมากแล้วก็มาต่อนะคะตรงนี้หัวอะไหล่กลมๆตรงนี้นะคะก็คือขนาดไซส์เท่ากันโซ่ไซส์เท่ากันสีเสือเนี่ยก็คือจะต่างกันของจริงอ่ะจะเป็นสีติดทองเหลืองส่วนของปลอมอ่ะจะติดไปในทองส้มมันเกินไปเป้าวะบางทีอ่ะอะไหล่ตรงนี้ต่างกันนิดนึงอันนึงสั้นอันนึงยาวเห็นปะ ของแท้จะสั้นของปลอมอ่ะจะยาวยาวออกมาย้ำอีกครั้งของจริงฝีเข็มที่เขาเย็บอ่ะมันจะถี่แล้วด้ายที่เขาใช้อ่ะจะเล็กมากเล็กมากๆเลยอ่ะแต่ของปลอมอ่ะจะด้ายใหญ่ ได้อ้วน ดูกันตาแตกแล้วจริงปะ รุ่นนี้สายยาวเท่ากันนะถือว่าทำได้ดีแล้วก็มาข้างหน้าให้เทียบดูลายเหมือนเดิมเลยฝีเย็บเนี่ยด้ายของจริงจะเล็กด้ายของปลอมจะใหญ่แล้วมันจะเห็นชัดมันจะบุ๋มลงไปชัดส่วนหนังอ่ะคือจากสัมผัสเนี้ยอาจจะนิ่มพอกันนะทุกคนเพราะด้วยความที่มันเป็นหนังลูกวัวหนังนิ่มแต่ว่าพอลืมตาดูด้วยตาเปล่าอ่ะฝั่งเนี้ยจะติดเป็นที่ดำเขียวส่วนเนี้ยมันจะสะท้อนออกมาเป็นสีน้ำเงินฟ้าฟ้าน้ำเงินทุกคนใจเย็นนะดูไปทีละจุดโห เอาจริงมากคือดูยากมากเลยนะเนี่ย และมาข้างหลังทุกคน ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการเย็บเรียนลายที่เหมือนเลยอะฉันซิกแซกตรงไหนเธอซิกแซกตรงนั้นแต่ว่าให้สังเกตคือตรงฝีด้ายคือด้ายของแท้เนี่ยจะเล็กส่วนของปลอมนะคะจะเป็นด้ายดำดำโดดขึ้นมาเนาะแล้วก็อ้วนหัวใจเนี่ยไซส์ขนาดเท่ากันเลยอะเท่ากันเลยอะ เกินไปปะแต่ว่ามันมีจุดสังเกตตรงนี้นิดนึงคือด้วยความที่ตรงเนี้ยเขาจะเย็บไม่ละเอียดเหมือนแบบว่าพอเข้าจุดตรงมุมเหลี่ยมลงไปอะแล้วเขาทำให้ละเอียดไม่ได้อะตัวนี้ก็นิดนึงนะอ่ะใครซื้อรุ่นกุชชี่มามอนนี้มานะคะจุดข้อสังเกตดีๆเลยก็คือฝีเข็มนั่นเอง โลกนี้อยู่ยากเอาจริง มาถึงข้างในกันดีกว่า เปิดเข้ามาแล้วมีจุด3จุดเหมือนกัน อะไรเหมือนกันเนาะภายในคนละสีนะอันนี้ของแท้อันนี้ของปลอมภายในนะคะต่อให้อันเนี้ยมันจะดูเยินแล้วเพราะว่าใช้งานมาแล้วเนาะนึกออกปะแต่ว่าใบเนี้ยด้านในนะคะเป็นไมโครไฟเบอร์ทุกคนอันเนี้ยมันจะเป็นสีเนื้อติดไปทางเหลืองเฉดเหลืองส่วนของปลอมเนื้อติดไปทางส้มคือมันจะเข้มกว่ามันจะไปทางส้มๆแดงๆกว่าตายตายคุณผู้ชมอะ แล้วก็มามีตรงนี้นะคะ มีโลโก้กุชชี่ใช่ไหมอ๋อตาโลโก้ไม่เหมือนของจริงอะจะโลโก้เล็ก ส่วนของปลอมอะคือแบบพิมพ์ตัวใหญ่อะชัดๆกุชชี่แต่ของจริงก็แบบว่ากุชชี่เบาๆ แต่ว่าพิมพ์ด้วยเหมือนกัน Gucci made in Italy อันนี้ก็ Gucci made in Italy เหมือนกัน แล้วก็ภายในเนี่ยจะมีซิปแล้วก็มีกระเป๋าน้อยข้างในนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นซิป แล้วก็มีกระเป๋าน้อยเหมือนกัน อยู่ตรงนี้ ซิปเหมือนว่ะ ที่สังเกตหนึ่งได้เลยนะคะ ก็คือว่าตัวของแท้นะคะ อะไหล่อะเงาอะมันดู matte แต่ว่ามันก็ยังดูเงาอะของปลอมจะดู matte 100% ไม่มีความเงาเกิดขึ้นเลย นี่คือการแบบเทียบแบบ100%เลยอะโอ้โห อีกหนึ่งเรื่องคือของจริงอะจะหนักกว่าของปลอมของปลอมมันจะแบบ โปร่งๆโล่งๆนิดนึงนะ แต่ถามว่าตัวอะไหล่เขาหนักไหมก็หนัก แต่พอมาถือวัดเวทกันแล้วอะของจริงหนักกว่า แต่ต่างกันแบบนิดเดียว นิดเดียว โอเคค่ะ จุดท่าไม้ตายที่แนนเคยสอนไปทุกๆคลิปเลยเนาะว่าการเช็คกระเป๋านะคะว่าใบไหนจริงใบไหนปลอมนะคะท่าไม้ตายเลยคือการดมหนังกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะทำมาจากหนังหรือว่ามีส่วนประกอบของหนังอยู่ แล้วถ้ามันเป็นหนังแท้หนังจริงๆอ่ะเขาก็จะมีกลิ่นหนังเริ่ม อุ้ยหอมอ่ะ กลิ่นหนังแบบอลังการมากอุ้ยอันนี้ดี แต่อันเนี้ย มันจะเป็นกลิ่นพลาสติกอะคือมันจะเป็นหนัง PVC หนังปลอมอะทั้งนี้ทั้งนั้นใบนี้นะคะ Gucci Marmont นะคะ มือหนึ่งออกจากช็อปไซส์ 26 นะคะ อยู่ที่มูลค่า 58,000 บาทค่ะ ใบนี้ของปลอมนะคะก็ 5 หลักเหมือนกันค่ะ ก็จุกๆเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นแล้วก็อย่าไปซื้อของปลอมเลย อย่าไปซื้อของก๊อปเลย เพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของแต่ละคนเนาะอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ทุกคนติดตามมาจนถึงตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เมาส์มอยบอกกันเข้ามานะคะ ว่าอยากให้เทียบเป็น accessory อยากให้เทียบนาฬิกา หรืออยากให้เทียบอะไรนะคะ ก็บอกกันเข้ามาเลยค่ะ น้องจะทุ่มทุนสร้างในการไปจ่ายตังค์มาแบบซื้อของปลอมมาเทียบให้ทุกคนดูนะคะงั้นขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ บ๊ายบาย อ่ะเสื้อวันนี้ที่น้องแนนใส่อยู่นะคะ เป็นเสื้อของพี่นัทนะคะ ที่นางวาดเองกับมือเลยเนาะนี่ แบบนี้ ใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ สั่งซื้อกันได้เลยนะ เพราะว่าสินค้าใกล้จะหมดแล้วเด้อรีบๆนะ และก็ต้องขอขอบคุณสตูสวยๆแบบนี้ค่ะ Afternoon Studio จ้า